ครับทุกคนเราจะมาเล่นเกม
ก็เลยออก
ที่เหมือน Melon Playground นะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ Melon Playground แล้วนะ
แต่ที่แน่ๆสิ่งที่มันเรียกว่าถ้ำ
แล้ว คุณเห็นนี่ไหมครับ มันคือหมาบ้า
แต่ถ้ำก็โดนหมากัด แล้วโมโกะก็เดิน
หมาบ้าหมาบ้าโคตรกากเลยโอ้
ต้นไม้
เกลือหมาบ้า
ก็มาเห็นกับข้าโดนหมา
หมาบ้ากำลังไถ่ตุ๊ก
ไม่รอช้า
โอ้ดูหมาบ้าเต็มไปด้วยเลือด
เพื่อที่จะมอบความสนใจให้ทางโมโกะ
หมาบ้ากำลังจะตายแล้วหมาบ็อกซ์
มันยังไม่ตามมาแต่แผนยังทิ้งโมโกะไว้คนเดียว
หมาบ้าโคตรกากเลย
ในจังหวะนั้นโมโกะเลยต้องช่วยเหลือตัวเองไว้ก่อน
โคตร นี่คือปืนฉีดยาของหมาบ้า
โมโกะมาและมาเจอกับอาซามิและก็จุนที่กำลังนอนต้นไม้ทั้งสองคนเลยช่วยกันปลุก
เรื่องมันสร้างยากมากทุกคนเพราะว่าปืนยา
แถมยังแถมขึ้นมอเตอร์ไซค์ด้วยเพื่อที่จะกลับบ้านภาพก็ตัดไปตอนงานศพของลุงค่ำและภรรยาของลุงค่ำเนี่ยเขาก็เสียอกเสียใจเป็นอย่างมากแล้วก็เคยพูดว่าสีทนได้สีทนได้ตลอดเวลาแต่ผู้ใหญ่ก็ต้องมาปรึก้ษากับหลวงพ่ออีกทีว่าจะทำยังไงต่อ
บอกเองทุกคนบอกมันใช้ได้ แต่มันค้างอ่ะทุกคน หยิบตัวนี้ได้ หมาบ้า โอ หยิบได้แล้วหยิบได้แล้ว ถ้ามันยิงยังไง
ด้วยความที่มันสร้างความปั่นป่วนให้สำหรับหมาบ้า
มันยิงเพราะอะไร ขอถามหน่อยมันยิงเพราะอะไร
ก็ได้ไปเห็น
ขอถามหน่อยมันยิงเพราะอะไรเนี่ย
ว่ามาดูแลหมาให้ดีๆเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปโมจิมันก็มาเล่นการใบไม้ตั้งแต่วันแรกต่อมาหลวงพ่อก็ได้ไปเห็นวิญญาณของกระท่อมเลยได้เอาแม่เขียวมาพูด
มันไม่ได้เหมือนใช้งาน มันเหมือนเอาไว้ใช้ ไอถูขี้อ่ะสำหรับวันนี้ผมก็เล่นจบ